สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับช่างโอนะครับวันนี้มีความรู้ดีๆมาฝากนะครับเพื่อนๆเคยเจอหรือไม่นะครับ ว่ากล่องรับสัญญาณดาวเทียมของท่านเคยชมได้บางช่องกลับชมไม่ได้บางช่องชมได้บางช่องไม่มีสัญญาณเกิดจากอะไรวันนี้ผมมีคำตอบครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กล่องที่ผมนำมาสาธิตวันนี้ก็จะเป็นกล่องรุ่นนะครับ เอส ทู เอช ดี นะครับของ พี เอส ไอ นะครับอันนี้เราก็จะมารับชมกันว่าทำไมนะครับช่องไม่ครบสัญญาณไม่มีเป็นบางช่องหรือว่ารับชมไม่ได้ในช่องที่รับชมได้รับชมไม่ได้ในช่องที่เคยรับชมได้อันนี้เราก็จะมาดูวิธีการค้นหาและตรวจเช็คนะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดนะครับเดี๋ยวเราไปได้เลยนะครับวันนี้กล่องที่ผมนำมาสาธิตนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ เอส ทู เอช ดี นะครับของ พี เอส ไอ นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็น เอช ดี นะครับเดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันเลยเดี๋ยวเรามารีวิวชมรุ่นนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวรุ่นหน้าค่อยว่ากันนะครับว่าจะทำกันอย่างไรนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็เพื่อนๆหลายท่านก็ใช้กล่องรุ่นนี้กันอยู่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการต่อ สายสัญญาณแล้วก็สายสัญญาณภาพเข้าทีวีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าจะ เซตกันยังไงนะครับ ก็จะมีอยู่สองกรณีหลักๆนะครับก็คือหนึ่งนะครับบางช่องดูได้บางช่องดูไม่ได้บางช่องไม่มีสัญญาณแล้วก็บางช่องมีสัญญาณนะครับสำหรับบางช่องไม่มีสัญญาณนะครับผมแนะนำให้เช็คอยู่สองช่องนะครับหนึ่งคือช่องสามยี่ต้องช่องสามสิบห้านะครับก็คือ ช่องเจ็ดนั่นเองนะครับกดปุ่ม info นะครับกดปุ่ม info เพื่อดูคุณภาพสัญญาณนะครับสังเกตดูว่าคุณภาพสัญญาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าสัญญาณแรงดีนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดที่ช่องเจ็ดนะครับส่วนมากก็จะเป็นที่ช่องเจ็ดนี่แหละนะครับที่ไม่ที่ไม่มีสัญญาณส่วนช่องอื่นก็สามารถรับชมได้ จะจะเป็นลักษณะนี้ซะส่วนใหญ่นะครับให้เพื่อนๆไปไขไขน็อตนะครับด้านก้มเงยนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำกราฟิกไว้ให้รับชม นะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือช่อง ยี่สิบเก้านะครับกดช่องยี่สิบเก้าแล้วก็ทำการเช็คสัญญาณโดยการกด info นะครับกด info นะครับนี้ก็สัญญาณปกตินะครับแรงดีนะครับ
กรณีที่จานดาวเทียมเราเช็คแล้วนะครับสำหรับช่องเจ็ดนะครับช่องเจ็ดที่ไม่มีสัญญาณนะครับ วิธีทำการแก้ไขก็คือให้ไขน็อตนะครับ ให้เพื่อนๆทำการไขน็อต ตัวที่ยึดตัวก้มเงยนะครับ ให้ไขให้จานดาวเทียม ให้มันเงยหน้าขึ้น นิดหนึ่งนะครับสังเกตดูว่าให้เพื่อนๆไขน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกมาแล้วก็ไขให้มันเงยขึ้นสักสองรอบ พอนะครับพอเสร็จไขน็อตสองรอบเสร็จเราค่อยไปดูเช็คสัญญาณที่ช่องเจ็ดแล้วกด info ดูอีกทีหนึ่งว่าสัญญาณมันขึ้นมาสามารถรับชมดูได้หรือยัง ถ้าเกิดว่าสามารถรับชมดูได้แล้ว ก็ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าแก้ปัญหาโดย ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเรียกช่างก็สามารถรับก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตนเองนะครับ
ทีนี้สำหรับช่องที่เคยรับชมได้แล้ว กลับรับชมไม่ได้นะครับ เราก็จะ ทำการ นะครับกด เมนูนะครับ แล้วไปที่ตัวที่สองนะครับคือการติดตั้งจานดาวเทียมนะครับกดเข้าไปนะครับ อันนี้ ถ้าเป็น ระบบ C-band ก็คือจานตะแกรงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นระบบ C-band ก็ให้เรียกตัวแรกนะครับ ตัวตัวระบบ C-band ส่วนตัวที่สองก็จะเป็น เค ยู band ก็คือจานจานทึบนะครับจานเล็กนะครับสังเกตว่าจะไม่มีสัญญาณเพราะว่าผมใช้จาน ระบบ C-band อยู่นะครับ C-band ให้ทำการกดค้นหาโดยการกดปุ่มสีน้ำเงินนะครับบนรีโมทนะครับกดปุ่มสีน้ำเงินปุ๊บเข้ามานะครับก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ตัวแรกให้ตั้ง ค้นหาดาวเทียมดวงเดียวนะครับ ตั้งตามนี้เลยนะครับเฉพาะฟรีทีวีก็ ให้เลือกยกเลิกนะครับเพราะว่าเราจะค้นหาทุกช่อง ทุกตัวที่สามารถรับรับได้เลยนะครับ ตัวค้นหา ลองลงมาก็เป็นตัวค้นหาช่องนะครับค้นหาช่องเราก็จะเลือก ทีวีแล้วก็วิทยุเพื่อจะ โหลด ทั้งคลื่นทีวีแล้วก็ ทั้งวิทยุทุกช่องสัญญาณที่สามารถรับได้เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับค้นหาในโหมดปัจจุบันกดเป็นค้นหาอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับให้กดปุ่มโอเคนะครับเพื่อจะทำการค้นหานะครับ ไปนะครับ ทีนี้ เครื่องกล่องดาวเทียมก็จะ ดึงสัญญาณจากดาวเทียมเพื่อค้นหาสัญญาณทั้งทีวีแล้วก็วิทยุนะครับทุกช่องสัญญาณเลยนะครับ แล้วก็จะบันทึกโดยอัตโนมัติแล้วก็จะสามารถรับชมได้ ทุกช่องสัญญาณที่สามารถดึงได้นะครับ สังเกตดูว่าขึ้นช่องแปลกๆก็ขึ้นมานะครับช่องแปลกๆก็ขึ้นมา ส่วนรับชมได้หรือรับชมไม่ได้ ก็จะอยู่ที่ ผู้ให้บริการยิงสัญญาณมาว่าจะล็อกช่องนั้นไว้สำหรับจ่ายรายเดือนหรือไม่ก็อีกอย่างหนึ่งแต่ สำหรับช่องที่ ฟรีทีวีที่ หมดสัญญากับกล่องจานดาวเทียมรุ่นนี้ไปหรือว่าหมดสัญญากับทางบริษัท พี เอส ไอ ไปนะครับ ก็จะสามารถกลับคืนมาเพื่อรับชมได้ นะครับสำหรับฟรีทีวีทุกช่องนะครับ ถ้าเราค้นหาลักษณะนี้วิทยุก็ขึ้นมาด้วยนะครับ ได้ยี่สิบ กว่าช่องสัญญาณเหมือนกันนะครับสำหรับวิทยุ ปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ทำแบบนี้นะครับถ้าเรากด รีโมทที่ปุ่ม ทีวีแล้วก็เรดิโอนะครับ ก็เขาก็จะบอกว่าไม่มีสัญญาณวิทยุนะครับ ไม่สามารถ ฟังวิทยุได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราค้นหาโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ ก็จะสามารถรับชมทั้งทีวีและวิทยุได้ทุกช่องสัญญาณนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเรา อัปเดตกล่องสัญญาณหรือว่าถอดปลั๊กแล้วเสียบเข้ามาใหม่ ช่องพวกนี้อาจจะหายไปเป็นปกติ นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรับชมก็ต้องทำแบบนี้ซ้ำๆนะครับเพื่อ จะได้รับชม ช่องที่ ไม่มี ลิขสิทธิ์หรือว่าไม่มีสัญญากับทาง พี ไอ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อด้อยนะครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีข้อดีและข้อด้อยนะครับ อันนี้ก็สิ้นสุดนะครับกดตกลงนะครับกดตกลงอันนี้เครื่องก็จะบันทึกเรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูช่องปกตินะครับช่องก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ให้เพื่อนๆไล่ดูเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีเท่าไหร่นะครับ หกร้อยกว่านะครับ ช่อง อันนี้ ช่องต่างประเทศไม่รู้ว่าช่องอะไรนะครับ ช่องกัมพูชาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเป็นภาษานะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ช่องอะไร พูดเป็น ภาษาอะไรไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็จะขึ้นมาหมดทุกช่องสัญญาณนะครับเท่าที่ สามารถกวาดคลื่นสัญญาณสามารถจานดาวเทียมกวาดคลื่นสัญญาณได้นะครับ ก็จะดึงเข้ามาหมดในกล่องรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ส่วนช่องที่เรารับชมปกติก็ จะสามารถรับชมได้ปกตินะครับ อาจจะเป็นเส้นช่องเจ็ดช่องสามช่องเจ็ดช่องห้าอะไรก็สามารถรับชมได้ปกติ แล้วก็ถ้าเรากดทีวีแล้วก็เรดิโอนะครับก็จะสามารถ ฟังวิทยุได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะขึ้นวิทยุนะครับ เขาบอกว่าอันนี้เป็นช่องอะไร นะครับ เอ เอ็ม ก็ขึ้นนะครับ เอ เอ็ม แปดร้อย สิบเก้า นะครับ อันนี้ก็จะสามารถรับชมวิทยุได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ค้นหาแบบนี้ จะจะไม่สามารถรับชมวิทยุได้นะครับ รับฟังวิทยุได้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆได้ ใช้ดูทีวีเป็นประจำอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ส่วนช่องที่บางช่องสัญญาณที่ไม่มีไม่มีสัญญาณนะครับโอเคครับสวัสดีครับ